สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ประโยคสองส่วน คือ ประโยคที่ประกอบด้วย ประธานและกริยา ซึ่งบางประโยคอาจมีส่วนขยายรวมอยู่ด้วยกันนะคะเด็กๆอันดับต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของประโยคสองส่วนนะคะ ซึ่งคุณครูนำตัวอย่างของประโยคมาให้นักเรียนสามประโยคด้วยกันค่ะ ประโยคที่หนึ่ง มิ้นนอนกลางวัน มิ้นเป็นประธาน นอนเป็นกริยา กลางวันเป็นส่วนขยายของกริยานะคะ ประโยคที่สอง เด็กคนนั้นแต่งตัวสวย เด็กเป็นประธาน คนนั้นเป็นส่วนขยายของประธาน แต่งตัวเป็นกริยา สวยเป็นส่วนขยายของกริยานะคะ ประโยคที่สาม มะปรางมีรสเปรี้ยว มะปรางเป็นประธาน มีรสเปรี้ยวเป็นกริยานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคสองส่วนจะไม่มีกรรมเลยค่ะอันดับต่อไปจะเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ประโยคสามส่วนคือประโยคที่ประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรม ซึ่งบางประโยคอาจมีส่วนขยายรวมอยู่ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคสามส่วนกันนะคะ คุณครูมีตัวอย่างของประโยคสามส่วนมาให้นักเรียนดูสามประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งนักเรียนทำข้อสอบ นักเรียนเป็นประธาน ทำเป็นกริยา ข้อสอบเป็นกรรม ประโยคที่สอง มดซื้อข้าวแกง มดเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา ข้าวแกงเป็นกรรม ประโยคที่สาม แอนปีนเขาอย่างตั้งใจ แอนเป็นประธานปีนเป็นกริยา อย่างตั้งใจเป็นส่วนขยายของกริยา เขาเป็นกรรมนะคะ อันดับต่อไปเราจะมาดูความแตกต่างของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนกันนะคะนักเรียน ซึ่งข้อแตกต่างมีอยู่นิดเดียวเองค่ะ ประโยคสองส่วนมีส่วนประธานและส่วนกริยา ประโยคสามส่วนมีส่วนประธาน ส่วนกริยา และส่วนกรรม ข้อแตกต่างง่ายนิดเดียวนะคะนักเรียน คือกรรมเท่านั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนที่เราเรียนไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ